ครับ ก็ วันนี้ก็มานำเสนอ ความคืบหน้าของโครงการวัดช่วยบ้านนะ โครงการวัดช่วยบ้านก็ มา <laughs> นักเรียน โรงเรียนปากเหมืองนะ ก็มาช่วยขนอิฐบล็อกเนาะ อิฐบล็อก นะ ก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อรองแล้วก็หลวงพ่อพระครูชาเจ้าคณะตำบล และก็ประธานโครงการ แล้วก็มี ท่านพระครูท่านเลขา ท่านพระครูทีเพิ่นชื่ออะไรนะ นิพันธ์เนาะพระครูนิพันธ์ <laughs> กิจจานุรักษ์ กิจจานุรักษ์ แม่นมาแม่นโมโหเด้ออันนี้ ได้ยินข่าวแว่วๆมาบ่ได้ครับนะแล้วก็หลวงพ่อ พระครูชาคริยานวัฒน์ ประธานโครงการก็อยู่ข้างใน นะ ตอนนี้กำลังใส่วงกบหน้าต่างนะครับกำลังใส่วงกบหน้าต่าง ท่านพระครูอะไรนะครับพระครูใหม่เนี่ย <laughs> พระครูนิพันธ์ไง <laughs> พระครูนิพันธ์อะไรนะ หลวงพ่อก่อน ก็ความคืบหน้า มาได้ก็ประมาณสัก 40% แล้วนะครับ 40% ละ อันนี้สนิอันนี้ลุงพิน
ลงควีนลงควีนลงควีนก็รอ
<laughs> นักเรียนมาช่วยขนอิฐบล็อก ก็ตีไป 40% นะลุงพินเนาะ 40% เพราะว่าเหลือฉาบเหลืออะไรเยอะๆอยู่ เอา 40% ก่อน นะความคืบหน้า ท่านพระครู ปลัดนิพนธ์ภูริวัตโกเลขานุการเจ้าคณะตำบลขัวมุง ก็ เจ้าของสถานที่ก็มาช่วยหลวงพ่อ ก็ติดวงกบหน้าต่างเนาะ ติดวงกบหน้าต่าง ยังไม่ได้ไปช่วยหลวงพ่อกำลังถ่ายทำอยู่ หลวงพ่อพระครู <laughs> ใกล้จะแล้วแล้วไม่ไร ใกล้จะแล้วแล้วเนาะ ไม่ไรเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย ใกล้แล้วใกล้ละ 40% ละ อ่ะก็ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามัน นะก็มาได้ ใกล้แล้วล่ะ 40% ละนะ ใครอยากจะร่วมทำบุญก็ เรียนเชิญเจริญพรครับ เรียนเชิญเจริญพร อยากจะมาเลี้ยงอาหาร อยากจะมา เป็นเจ้าภาพ ประตู อยากจะมาเป็นเจ้าภาพหน้าต่างก็ เรียนเชิญนะครับ ติดต่อได้ที่ ท่านพระครูเลขา พระครูปลัดนิพนธ์และหรือ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หรือหลวงพ่อพระครูชากิยานุวัฒน์ หรือทุกทางนะครับทุกทางที่สามารถติดต่อได้ก็ อยากจะรับมาเป็นเจ้าภาพอะไรก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับ ไม่บังคับนะครับ ไม่บังคับ เพราะว่าถ้าบังคับไม่จะไม่ได้บุญนะ ครับนี่จะไม่ได้ <laughs> ติดต่อทางไหนไปได้บ้างครับ ติดต่อทำบุญได้ทางไหนได้บ้างครับ ฮะทุกทางเนาะ ติดต่อใครได้ก็ติดต่อเนาะ อยากจะมาเลี้ยงข้าวก็ได้นะครับ เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรก็ติดต่อมาได้นะ หลวงพ่อก็ลงมือเอง ก็ขอประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ